สวัสดีครับ มาพบกับผมทางช่องร่มโพชาแนล สำหรับวันนี้นะครับผมจะมาคุยเรื่องข้าวหอมมะลิร้อยห้าและเป็นตัวแทนชาวนานะครับ ที่จะมาพูดถึงข้าวสายพันธุ์นี้ ถือว่าเป็นข้าวอันดับหนึ่งของประเทศไทยเลยนะครับ ที่สร้างชื่อเสียงให้ประเทศ เดี๋ยวผมจะเป็นตัวแทนนะครับ พูดถึงปัญหาเกี่ยวกับข้าวมะลิหนึ่งศูนย์ห้าให้ฟังนะครับเผื่อใครที่เป็นวิชาการนะครับ การพัฒนา พันธุ์ข้าวเนี่ยได้รับฟังนะครับ จะเอาไปต่อยอดต่อไปนะครับผม ก่อนอื่นนะครับ เรามาทำความรู้จักก่อนเลยว่าข้าวดอกมะลิหนึ่งศูนย์ห้าเนี่ย เป็นข้าวเจ้านะครับ ที่โดดเด่นเรื่องความนุ่ม และมีกลิ่นหอมนะครับ คล้ายใบเตย เมื่อหุงสุกเป็นข้าวนะครับ แล้วเวลาเราปลูกเนี่ยเป็นข้าวไวต่อแสงคำว่าข้าวไวต่อแสงนั่นน่ะนั่นหมายความว่าหนึ่งปีปลูกได้แค่ครั้งเดียวครับ มันจะออกรวงแค่ช่วง กลางวัน น้อยกว่ากลางคืนนะครับ ก็คือช่วงฤดูหนาวปลายปีนั่นเองนะครับผม เนี่ย และมีคุณสมบัติทนแล้งได้ดี รวมถึงทนต่อสภาพดินเปรี้ยวและดินเค็มอ่ะพอฟังแบบนี้แล้ว แล้วร่มโพจะให้แนะนำยังไงล่ะ มันก็ดีหมดแล้วอะมันมีข้อเสียตรงไหนล่ะ ข้อเสียมันใหญ่หลวงยิ่งนักนะครับ ลองฟังดู ผมจะซูมให้เห็นนะครับ เห็นไหม ผลผลิตนะครับ ที่ให้ข้อมูลมา ข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้านะครับ ขีดจำกัดด้านผลผลิตอยู่เพียงสามร้อยหกสิบสามกิโลกรัมต่อไร่เท่านั้น สามร้อยหกสิบสามกิโลกรัมผมปัดขึ้นให้นะครับ เป็นตัวเลข สี่ร้อยกิโลกรัมต่อไร่เลย ผมให้สี่ร้อยกิโลกรัมต่อไร่เลย แล้วเรารอเรามาเฉลี่ยนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราขาย ข้าวหอมมะลิเนี่ย ในราคาข้าวสดตันละ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ หนึ่งไร่นะครับ เราได้ข้าวสี่ร้อยกิโลกรัม คือได้ถึงขีดจำกัดด้านพันธุกรรมเลย เหมือนเราทำนาปังแล้วเราได้ถึงขีดจำกัดอะแต่นาปังมันจะอยู่ประมาณไร่ละตัน ตันกว่า ถูกไหมครับ แต่ข้าวหอมมะลิเนี่ย ขีดจำกัดเนี่ย คือแค่สี่ร้อยกิโลกรัมเท่านั้น พอเราเอามาคูณกับสิบ ก็คือจำนวนกิโล มันก็จะได้ต่อไร่แค่ สี่พัน บาทต่อไร่เท่านั้นนะครับ นี่คืออย่างดีเลย แล้วลองนึกภาพดูนะครับว่า หนึ่งปีทำได้ครั้งเดียว แล้วผลผลิตมันได้แค่นี้ไม่ใช่ว่าเราทำไม่ดีนะแต่ผลผลิตของข้าวดอกมะลิร้อยห้าเนี่ยมันมีขีดจำกัดด้านพันธุกรรมนะครับมันมีดีแค่คุณภาพข้าว แต่คุณภาพของผลผลิตมันต่ำ นะครับ เมื่อเราไปเทียบกับข้าวต่างประเทศข้าวนุ่มจากต่างประเทศเนี่ยทำไมการส่งออกนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง อินเดียอ่าเวียดนามนะครับตอนนี้ รวมถึงอินโดนะเราเป็นรองไปแล้วนะครับเพราะว่าอะไรปริมาณข้าวที่ส่งออกเนี่ย มันต่ำนะครับมันน้อย มันสู้เขาไม่ได้หรอกตรงนี้ผมพูดเลยนะครับแล้วชาวนาไทยนะครับจะอยู่ได้ยังไงอะถ้าได้สี่ร้อยนะครับได้ไร่ละเฉลี่ยแล้วไร่ละ สี่พัน อันนี้คือยังไม่รวมต้นทุนนะยังไม่รวมค่าไถ นะครับค่าปุ๋ยที่บำรุงค่านั่นค่านี่นะครับมันเหลือจริงๆอ่ะผมว่าก็น่าจะเหลือประมาณสักเอาเต็มที่เลยนะครับประมาณ สองพันห้าร้อย นะครับประมาณ สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน เนาะ สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน ถ้าแถบทางอีสานเนี่ยที่ผมได้สัมผัสเนี่ย ค่าจ้างแพงมากครับ ค่าไถแพงมาก เออค่าเกี่ยวก็แพงนะครับหอมมะลิเนี่ยค่าเกี่ยวแพงค่าไถก็ค่าเกี่ยวเนี่ยก็กินไปพันกว่าบาทแล้ว นะครับผม เนี่ย ผมถึงอยากจะสะท้อนนะครับให้เห็นปัญหาหลักเลยนะครับของข้าวดอกมะลิหนึ่งศูนย์ห้า ว่าทำไม ชาวนาไทยนะครับ ถึงไม่รวยสักทีก็เพราะแบบนี้นี่แหละเราจะมา อ่าหลายคนบอกว่าถ้ามันเป็นแบบนี้ก็ปลูกไว้กินดิปลูกไว้กินถามหน่อยครับใครจะกินแต่ข้าวอย่างเดียวโดยไม่มีกับใครจะกินแต่ข้าวอย่างเดียวโดยไม่เอาไปทำอย่างอื่นเลย นะครับมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับมันคืออาชีพเนาะตรงนี้ก็อยากจะให้ทางวิชาการเนี่ยทางกรมการข้าวทางอะไรเนี่ยเขาพัฒนานะครับให้มันดีไปกว่าเดิม ตอนนี้ผมยอมรับเลยนะครับว่ามีการพัฒนาแต่มันเป็นทางสายพันธุ์อื่นเนาะอย่างเช่นนะครับอ่าตอนนี้หอมสยาม พยายามจะตีตลาดนะครับเรื่องผลผลิตเพราะว่าพันธุกรรมเนี่ยพัฒนามาจากหนึ่งศูนย์ห้าแต่โรงสีไม่ยอมรับ ทำไมผมถึงกล้าพูดนะครับผมไปถามร้านรับซื้อมาเขาไม่ให้ทำเขาบอกว่าทำมะลิดีแล้วนะครับไม่ให้ทำหอมสยามผมก็เลยล้มเลิกไปตรงนี้เพราะว่าผมไม่มั่นใจเรื่องการตลาดเหมือนกันว่าเราทำแล้วเขาจะซื้อเราไหมถ้าซื้อจะซื้อราคาเท่าไหร่กลัวจะกดนะครับมากเกินไปเออนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้นะครับคนที่ทำข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้าเนี่ยแล้ว อยากได้ไร่ละตันเนี่ยมันยากครับมันแทบเป็นไปไม่ได้เลยถ้าเราหวังแค่ อ่าห้าสิบถังหกสิบถังนี่ก็ถือว่าเป้าหมายสูงสุดแล้วนะ ผมเป็นกำลังใจให้สำหรับทุกคนครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าท่านใดสงสัยเกี่ยวกับการทำนานะครับ สามารถโทรมาได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม สอง สอง สี่ แปด หนึ่ง เจ็ด สาม นะครับ ศูนย์ เก้า สาม สอง สอง สี่ แปด หนึ่ง เจ็ด สาม นะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ